สูงสุด สามหมื่นหกพัน บี ที ยู สนับสนุนโดย เนสกาแฟ Blend and Brew ผสานกาแฟสองสายพันธุ์ เข้ม นุ่ม ลงตัว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเจาะข่าวเด็ด The Day News Update กับผมนนทกฤษ กลมกล่อมนะครับวันนี้มาติดตามเรื่องวันที่สิบนี้วันที่สิบเจ็ดและสิบแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามการประชุมสภาเพื่อที่จะพิจารณาแล้วก็ลงมติกันในเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญทั้งเจ็ดฉบับที่อยู่ในสภา เดี๋ยววันนี้ติดตามความเคลื่อนไหวนะครับเพราะว่าวันนี้เราจะโฟกัสไปที่ร่าง ที่ ชนฉบับไอลอที่ถูกส่งเข้าไปในสภาแล้วก็จะมีการพิจารณาในวันพรุ่งนี้เพราะว่าต้องยอมรับว่ามีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการคัดค้าน ร่างฉบับนี้จากไอลออยู่พอสมควรทั้งที่ชัดเจนแล้วก็ไม่ชัดเจนก็ดีแต่ว่าหลายคนตั้งคำถามว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยร่างฉบับไอลอร่างที่ถูกเรียกว่าเป็นฉบับประชาชนเนี่ย จะผ่านไหมวันพรุ่งนี้ส่อเค้าที่จะแท้งหรือไม่ขณะเดียวกันก็ติดตามความเคลื่อนไหวอื่นๆที่เกี่ยวเนื่องด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราเริ่มต้นกันที่ประเด็นเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญทั้งหมดเจ็ดฉบับที่ว่าเนี่ยหนึ่งเป็นฉบับของฝ่ายพรรคร่วมรัฐบาล อีกหนึ่งฉบับเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านอีกสี่ฉบับเป็นแก้ไขรายมาตราของพรรคฝ่ายค้านและอีกหนึ่งฉบับฉบับที่เจ็ดก็คือของไอลอแต่ว่าความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นวันนี้อย่างประเด็นแรกที่มีความชัดเจนก็คือนายศรีสุวรรณจันยาเรื่องของรายชื่อของประชาชนที่ลงนามสนับสนุนร่างของไอลอแสนกว่าคนทำไปทำมาตัวเลขที่ทำการตรวจสอบแล้วไม่ถึง หนึ่งแสนรายชื่อครับ ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นวันนี้นะครับนายศรีสุวรรณจันยาที่ออกมาร้องให้ประธานรัฐสภาได้ทำการตรวจสอบรายชื่อประชาชนที่เข้าร่วมเข้าชื่อเสนอร่างรัฐธรรมนูญฉบับไอลอหรือว่าฉบับประชาชน ที่ก่อนหน้านี้สภาเพื่อทำการตรวจสอบแล้วก็มีรายชื่อทั้งหมดเนี่ยณวันนั้นเนี่ยพูดคุยกันว่ามีรายชื่อทั้งหมด
เข้าไปเนี่ย
หนึ่งแสนกับอีกเจ็ดร้อยสามสิบสองรายชื่อ ที่โครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนหรือว่า ไอลอ ส่งให้กับรัฐสภายนที่ผ่านมาเพื่อสนับสนุนร่างรัฐธรรมนูญฉบับไอลอนะครับ แน่นอนครับว่าตอนนี้ถูกเรียกร้องให้มีการตรวจสอบรายชื่อเหล่านี้ใหม่นะครับ โดยนายศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยเป็นผู้เรียกร้องนะฮะ เพราะว่า มายื่นคำร้องต่อประธานรัฐสภาแล้วเนี่ยไป ของผู้ที่มาลงชื่อที่สภาตรวจสอบแล้ว มันไม่ตรงกับจำนวนที่ไอลอระบุเอาไว้ตั้งแต่แรกว่า หนึ่งแสนเจ็ดร้อยสามสิบสอง รายชื่อ เพราะว่ารายชื่อที่สภายืนยันมีทั้งสิ้น เก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยยี่สิบสี่ รายชื่อ มีตัวเลขของรายชื่อที่หายไป หนึ่งพันเก้าร้อย กับอีก แปด รายชื่อ นี่คือประเด็นที่นายศรีสุวรรณตั้งคำถามว่า รายชื่อเกือบเกือบ สองพัน รายชื่อนี้หายไปไหน เกิดอะไรขึ้น ทำไมรายชื่อถึงไม่ตรงกับที่ไอลอแจ้งเอาไว้ตั้งแต่ต้นที่ หนึ่งแสนเจ็ดร้อยสามสิบสอง รายชื่อ ทีนี้ถ้าหากว่าเราไปดูกันตามกฎหมาย ถ้าหากว่าเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบ หลังจากที่มีการร้องเรียนแล้วนะครับนำไปสู่การตรวจสอบ ถ้าพบว่ามีความผิดเนี่ยเรื่องนี้มีโทษนะ เพราะว่าถ้าเราดูกันตามกฎหมาย ถ้าตรวจสอบแล้วพบว่ามีรายชื่อปลอม ในมาตรา สิบสี่ เนี่ยกำหนดเอาไว้ชัดเจนระบุเอาไว้บอกว่าผู้ใดลงลายมือชื่อปลอมในเอกสาร หรือใช้หรืออ้างลายมือชื่อปลอม เพื่อให้ผู้หนึ่งผู้ใดหลงเชื่อว่าเป็นลายมือชื่อของผู้เข้าชื่อเสนอร่างพรบหรือญัตติแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญที่แท้จริง มีบทลงโทษครับ โทษจำคุกไม่เกิน สิบ ปี หรือว่าปรับไม่เกิน สองแสน บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับ นี่เป็นเพียงหนึ่งความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นล่าสุด ที่หลายคนบอกว่านี่เป็นการคัดค้าน นี่เป็นการส่อแววให้เห็นหรือไม่ว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับไอลออาจจะไปได้ไม่ได้ไกลมากนักจากวันพรุ่งนี้ แต่ทีนี้เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของรายชื่อเท่านั้นนะครับ แต่ณวันนี้มีการพูดถึงรายละเอียดและเนื้อหาสาระที่อยู่ในร่างฉบับไอลอด้วย ทำไมถึงเริ่มมีเสียงคัดค้านจากหลายฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับร่างฉบับนี้ หลักๆเนี่ยนะครับในร่างฉบับนี้มีข้อมูลที่วันนี้เราจะนำเสนอ สิบ ข้อหลักๆ แล้วก็ดูกันครับว่า สิบ ข้อหลักๆที่ว่านี้ส่งผลอะไรต่อรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ในปัจจุบันบ้างครับ ไปเปิดดูภาพที่เราจะเห็นว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นถ้าหากว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมีการรับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็คือฉบับของไอลอ ข้อแรกระบุ ข้อแรกระบุว่าจะมีการยกเลิกช่องทางนายกคนนอก ที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง แล้วก็แน่นอนแค่แค่ประเด็นแรกนี้ก็เป็นเรื่องที่ดูแล้วก็ชัดเจนว่าไม่เข้าตากรรมการครับ ไม่เข้าตานายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันอย่างแน่นอนอ่ะถัดมาข้อที่สอง แผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีที่คสช.นั้นเขียนเอาไว้โดยเหตุผลว่าเพราะเป็นการกดทับรัฐบาลทุกชุดที่จะมาหลังจากนี้ รัฐบาลไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลของใครฝั่งไหน ถ้าเข้ามาในช่วง ยี่สิบ ปีนี้ต้องปฏิบัติวางแนวทางในการบริหารประเทศให้เป็นไปตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ถัดมาข้อที่สาม ยกเลิกแผนการปฏิรูปประเทศของคสช.ข้อที่สี่ยกเลิกที่มาของผู้บริหารท้องถิ่นแบบพิเศษที่ไม่ต้องมาจากการเลือกตั้ง ข้อที่ห้ายกเลิกการนิรโทษกรรมคสช.ซึ่งตรงนี้จะช่วยทำให้คสช.พ้นผิดได้ ข้อที่หกระบุเอาไว้ให้แก้ไขที่มาของนายกรัฐมนตรี โดยคนที่จะเข้ามาเป็นนายก จะต้องเป็นสสเท่านั้น พร้อมทั้งให้ยกเลิกบัญชีว่าที่นายกที่มีอยู่ในปัจจุบัน ข้อที่เจ็ดแก้ไขที่มาของสวครับสว ไม่ใช่มาจากการจากการเลือกตั้งไม่ใช่มาจากการแต่งตั้งแล้วจะต้องลดอำนาจพิเศษของสวที่มีตามมา อีกหลากหลายประเด็น ข้อที่แปดแก้ไขที่มาขององค์กรอิสระรวมไปถึงศาลรัฐธรรมนูญ แก้ไขที่มาแล้วต้องสรรหาใหม่ยกชุด การแก้ไขรัฐธรรมนูญให้สามารถแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ง่ายขึ้นโดยใช้เพียงแค่เสียงกึ่งหนึ่งของรัฐสภาที่ณวันนี้รัฐธรรมนูญฉบับปีหกสิบเนี่ย มันไม่ได้เป็นแบบนี้ นำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญนี้ทำได้ยากอย่างที่เราเคยคุยกันและสุดท้ายข้อที่สิบครับการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยให้ร่างใหม่ทั้งฉบับโดยร่างจากสสรซึ่งสสรจะต้องมาจากการเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือสิบข้อที่อยู่ในร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับทีนี้เรามาดูเนื้อหาสาระที่จะส่งผลทำให้มีความชัดเจน ว่ามันเกิดเป็นการคัดค้านขึ้นมาเรื่องแรกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะต้องขาดคุณสมบัติและพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีทันทีถ้าหากว่ามีร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ขึ้นมาและมีผลบังคับใช้นะครับเรื่องที่สองสวชุดนี้ชุดปัจจุบันต้องพ้นจากตำแหน่งและจะต้องมีการเลือกตั้งใหม่ ข้อที่สามกระบวนการสรรหาองค์กรอิสระและศาลรัฐธรรมนูญชุดใหม่จะต้องเกิดขึ้นและสุดท้ายคือการร่างรัฐธรรมนูญโดยสสรที่มาจากการเลือกตั้ง แน่นอนครับว่าโดยสรุปแล้วทั้งหมดทั้งมวลนี้เนื้อหาสาระถ้าหากว่าร่างฉบับนี้มีการบังคับใช้ จะมารื้อโครงสร้างอำนาจของรัฐทั้งหมดที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์นั้นวางเอาไว้ตั้งแต่เริ่มเข้ามาเป็นรัฐบาลย้อนไปก็ตั้งแต่คสช.ปีห้าเจ็ดด้วยซ้ำไปนะครับ นี่เลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่หลายคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ร่างฉบับนี้ของไอลอที่เรียกกันว่าเป็นร่างฉบับประชาชนเนี่ยถึงเริ่มมีเสียงคัดค้านออกมา คุณผู้ชมครับมาต่อกันที่เนื้อหาในร่างที่เราสรุปแล้วก็พูดคุยกันเมื่อครู่เป็นที่ชัดเจนว่าอาจจะทำให้หลายคนไม่พอใจแล้วก็ไม่เห็นด้วยทีนี้ไปดูครับว่าท่าทีของแต่ละฝ่ายที่เกิดขึ้นในช่วงวันสองวันนี้เกี่ยวกับร่างฉบับนี้แล้วก็เกี่ยวกับการที่จะดำเนินการเพื่อจะรับร่างในวันพรุ่งนี้ในสภาเป็นอย่างไรบ้างครับ ไปเริ่มต้นกลุ่มแรกที่มีความชัดเจนก็คือกลุ่มไทยภักดีที่นำโดยนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมที่วันนี้มีการแถลงข่าวนะครับประกาศชัดเจนคัดค้านการตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือว่าสสรเพื่อยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่พร้อมกันนี้บอกว่ากลุ่มไทยภักดีคัดค้านร่างรัฐธรรมนูญสามฉบับ สามฉบับที่ว่าก็คือเป็นสามฉบับที่มีสสรทั้งฉบับของรัฐบาลทั้งฉบับของฝ่ายค้านแล้วก็ฉบับของไอลอโดยให้เหตุผลสำคัญครับว่าการร่างรัฐธรรมนูญโดยสสรมีความเกี่ยวข้องกับสถาบันรวมไปถึงการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับส่วนใหญ่จะเป็นประโยชน์ของนักการเมืองทั้งสิ้นพร้อมกันนี้ยืนยันว่ารัฐธรรมนูญปี หกสิบ ฉบับปัจจุบันที่เราใช้กันอยู่เนี่ยเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและสามารถแก้ไขปัญหาทางการเมืองที่ผ่านมาได้ขณะเดียวกันวันพรุ่งนี้ทางกลุ่มไทยภักดีก็เตรียมไปยื่นหนังสือถึงประธานวุฒิสภาด้วยไปเตือนความทรงจำกับ หนึ่งแสนสามหมื่น รายชื่อที่เคยยื่นไปว่าคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญและก็ย้ำว่ากิจกรรมวันพรุ่งนี้จะไม่ยืดเยื้อนะครับ ขณะที่พรรครวมพลังประชาชาติไทยวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวเพราะว่าหัวหน้าพรรคประกาศชัดเจนว่าสสของพรรคห้าคนมีมติไม่รับหลักการร่างของรัฐบาลร่างของฝ่ายค้านและร่างของไอลอก็คือร่างที่มีการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับและก็ร่างที่มีการตั้งสสรขึ้นมาจะด้วยวิธีการเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม ขณะที่นายศิระเจนจาคะสสพลังประชารัฐก็ออกมาพูดถึงจุดยืนในการแก้ไขรัฐธรรมนูญบอกว่าตัวเองเนี่ยคว่ำร่างไอลอแน่นอนเพราะว่าร่างนี้ซ่อนเล้นด้วยการยกเลิกกฎหมายปปช พอยกเลิกกฎหมายปปชเท่ากับว่ายกเลิกการลงโทษผู้ที่ถูกศาลพิพากษาลงโทษทั้งหมดนั่นก็จะหมายความว่าอดีตนายกรัฐมนตรีนายทักษิณชินวัตรนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะกลับมาประเทศไทยอย่างผู้บริสุทธิ์และก็อาจจะทำให้กลุ่มเคลื่อนไหวคณะก้าวหน้าที่มีนายธนาธรมีนายปิยบุตรมีนางสาวพนิกากลับมาคืนชีพทางการเมืองอีกครั้ง ขณะเดียวกันพรรคฝ่ายค้านเองตอนนี้ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับวันนี้มีการประชุมของวิปฝ่ายค้านซึ่งชัดเจนว่าจะโหวตเห็นชอบร่างที่ฝ่ายค้านเสนอห้าฉบับและร่างของรัฐบาลที่มีหลักการเดียวกันกับอีกฉบับอีกหนึ่งฉบับนะครับแต่ร่างของไอลอตอนนี้ยังไม่ชัดเจนโดยได้รับข้อมูลอย่างนี้ว่าจะมีการพูดคุยกันให้ตกผลึกมากกว่านี้แต่ว่าที่ชัดเจนที่สุดคือพรรคก้าวไกลที่ระบุว่านอกจากจะโหวตรับห้าร่างของฝ่ายค้านแล้วก็จะโหวตรับร่างของไอลอด้วยครับ ทีนี้เรามาดูความคิดความเห็นหลังจากที่สถานการณ์เริ่มเป็นแบบนี้เริ่มเห็นเสียงคัดค้านไม่เห็นด้วยทางด้านของไอลอว่าอย่างไรครับไปฟังนายยิ่งชีพอัชชานนท์ผู้จัดการโครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนหรือว่าไอลอเขามองสถานการณ์ณวันนี้ยังไงครับ
ว่าไม่น่าจะมี
นายยิ่งชีพอัชฌานนท์นะครับผู้จัดการโครงการไอลอบอกว่าก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้เหนือความคาดหมายที่สวจะลงมติไม่รับร่างเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในร่างฉบับนี้กลไกที่สำคัญปัญหาที่มีมากที่สุดคือสวสองร้อยห้าสิบคนที่มาจากการเลือกของคสช.มีอำนาจเลือกนายกมีอำนาจในการขัดขวางการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งสวรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนี้เนี่ยแน่นอนว่าส่งผลกับบทบาทหน้าที่ของตนเองและแน่นอนว่าถ้าหากว่าเกิดสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นสวจะต้องตอบคำถามสังคมให้ได้ว่าไม่รับร่างฉบับนี้ด้วยสาเหตุอะไร
นั้นเนี่ยเราต้องถามไปที่คนที่ลงมติมติพรุ่งนี้ว่าเขาจะรับมันหรือไม่รับมันด้วยเหตุผลอะไร ถ้าเขาไม่รับเนี่ยทำไมเขาถึงอยากให้ช่องทางนายกคนนอกยังคงอยู่ทำไมเขาถึงแฮปปี้กับการที่องค์กรตรวจสอบรัฐบาลมาจากการคัดเลือกของคนในรัฐบาล อันนี้เป็นหน้าที่ของคนที่ลงมติพรุ่งนี้ที่จะต้องให้เหตุผลให้ได้ ถ้าเขาให้เหตุผลไม่ได้เราก็มีหน้าที่ต้องถามต่อไปนะครับ แต่โอเคเราเห็นอยู่ว่าโครงสร้างทางการเมืองปัจจุบันเนี่ยโครงสร้างที่รัฐธรรมนูญ หกสิบ เนี่ยกำหนดมา ก็ให้อำนาจกับคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มเดียว และเขาก็มีอำนาจในการตัดสินใจมาก ดังนั้นถ้าหากว่าเขาจะตัดสินใจอะไร เพื่อให้ตัวเองยังคงอยู่ในอำนาจต่อไป ก็เป็นสิ่งที่เข้าใจได้ เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ชอบธรรมและไม่สมเหตุสมผลก็จะได้ทราบกันครับ
นอกจากนี้แล้วนะครับนายยิ่งชีพยังบอกอีกว่าหากว่าไม่มีร่างรัฐธรรมนูญฉบับไหนผ่าน ยกเว้นฉบับของรัฐบาลเนี่ยแน่นอนว่าจะทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมาเพราะว่าร่างฉบับรัฐบาลมีการระบุเอาไว้ในการเปิดให้มีการตั้งสสรก็จริงแต่ว่าสสรจะมีจำนวนห้าสิบคนที่มาจากการคัดเลือกซึ่งตรงจุดนี้แหละมีความเป็นไปได้ว่ารัฐบาลวางเอาไว้ทำให้รัฐบาลสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมได้ว่าใครจะเข้ามาเป็นสสรซึ่งเท่ากับว่ารัฐบาลชุดนี้มีความต้องการที่จะอยู่ในอำนาจต่อไปและระหว่างการดำเนินการรัฐบาลเองก็ยังมีอิทธิพลต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้อีกด้วย นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นวันนี้ที่เราพยายามจะนำเสนอว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนจากไอลอตอนนี้มีสถานการณ์มากน้อยอย่างไรขณะเดียวกันจับตาวันพรุ่งนี้นะครับ สิบเจ็ด พฤศจิกายนในการประชุมสภาว่าท้ายที่สุดแล้วร่างในสภาเจ็ดฉบับท้ายที่สุดจะเป็นอย่างไรท่ามกลางการเคลื่อนไหวของมวลชนทั้งสองฝ่ายที่นัดหมายมีความมีการเคลื่อนไหวกันในวันพรุ่งนี้แล้วนี่คือทั้งหมดของเจาะข่าวเด็ดประจำวันนี้ครับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ